สวัสดีครับพี่พี่วันนี้นะคะอัพโชว์หน่อยตุ้มโชว์หน่อยวันนี้บ้านเราฝนตกนะคะ เด็กๆตื่นเช้าไปปลุก ปลุกตั้งแต่ตีอะไรตีสี่รอบแรกเลย ได้ไหมพี่ขาม ฝนตกอ่ะ ตั้งแต่ตีสี่ก็ยังไม่ได้ออกมาตายังไม่ปล่อยให้ออกมาเพราะว่าตกแรงอยู่ ตอนนี้ก็ตีห้ากว่าๆแล้วนะคะมันก็เริ่ม เบาๆปล่อยๆว่าไงตูมตูมผู้เท้าเน่า <laughs> ไปตูมอย่าไปเลียน้ำไปทั่วตูมแม่ดูขาวแม่ดูเท้าขามที่ขาวสะอาด ขาวไหมคะพี่พี่ดูสิเล่นน้ำฝนยังไงให้สะอาดดู เขินแม่ ดูดิ ไหนน้องตูมน้องตูมมานี่ดิน้องตูมมาดู อะไรแม่อะไร พี่พี่ไม่ได้เน่าอ่ะนั่งโอเคโอ้ยวันนี้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะ แม่เช็ดก่อน อืม ไหนโชว์หน่อยน้องตูมยก ขอมือหน่อย ตูมหัวเถิกขอมือหน่อยพี่หัวเถิก พี่หัวเถิกก็ชอบอินดี้อยู่เรื่อยเลยเขาชอบอินดี้เนี่ย <laughs> นี่ก็ฝีมือพี่หัวเถิกด้วยเนี่ย ไม้กวาดนะคะชอบเอาไปกวาดบ้าน หาวแม่มันง่วง พี่ขามนั้นเป็นหมาที่เล่นน้ำได้สะอาดมากนะคะดูเท้าก่อน นะอย่ามาชวนพี่เข้าไปนะเราอ่ะดูดิ ยกมือกันยกมือโชว์หน่อย ตืมตืมเข้ามาแล้วลูกตืมเข้ามา เนี่ยค่ะตอนเช้าบ้านเราฝนตก พี่ตุ่มก็จะชื่นชอบเป็นพิเศษเนี่ยจะปลุกตาขอออกมาขอออกมาเพื่อเล่นน้ำฝน ตอนตกแรงๆอ่ะ ร้องอิดอัดอิดอัดแม่ได้ยินอยู่ ขามโชว์ให้มือตลอดเลย ไอ้ ตืมไอ้ตืม ตืมมาชวนพี่เล่นตืมมาชวนพี่เล่นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยพี่ไม่เล่นนะพี่ไม่เล่น หลบไปตูมพี่โชว์แม่อยู่ เร็วถอยไปพี่โชว์แม่อยู่ อ้อนแม่อยู่ กลับไปเลยตูมอ่ะ <laughs> อะไร อยากเล่นเราอะอยากเล่น อืม อะไรอะไรเจ้าตูม เดี๋ยวนี้น้องตูมเล่นแรงขึ้นเพราะว่าตัวใหญ่ ขามก็จุมุติมิเหมือนเดิมนะคะ น่ะเห็นไหมน้องตูมอ่ะชอบเล่นน้ำอ่ะตูมอ่ะไม่เอาดิตูมลงมาลงมาเห็นไหมน่ะ ชอบเป็นโชว์ ตัวเองก็ร่างใหญ่ก็ชอบเดินโชว์อีกละ อืม ด็อกวอล์กเดี๋ยวเราอ่ะ จุ๊บลงเออ เสร็จเราก็จะไปแช่ตูมจะไปแช่นะนะตูมจะไปแช่หิน ตูมมาหาแม่แล้วตูมมามาตูมมาหาแม่แล้วดูดูดู พี่ขามที่ไม่อยู่กับพี่ขามมาเร็วตูมมา ตูมมาเร็ว มามามาเร็วเร็วเร็วมาหาแม่ตูมมาหาแม่โอ้ยโอเค เป็นงานนะเราเดี๋ยวนี้อืมแม่ นั่งลงนั่งลงตูมนั่ง นั่งลงนั่งโชว์หน่อย พี่ขาม เดี๋ยวไปโชกแง้มตูดพี่ขามอีกแล้ว มาขามมาขามขึ้นมาที่เดิมก่อนแล้วมา อยากเล่นแต่เช้าอะตูมอะตูมอะ นอนอย่างนี้เลยน้องจะได้ไม่ยุ่งแม่ น้องจะไม่ยุ่งพี่ เนี่ย ชวนชวนพี่เล่นอยู่ได้ อ่าตูมอย่าไปกวนเขา เราอย่าไปใช้นามสกุลเขาสิ เออ พี่เขาเลิกเป็นแล้วน่ะ ตูมหมากวนตีนอีกแล้ว ตอนนี้น้องตูมขน หางสวยแล้วนะคะ น้องแข็งแรงมากเลยตั้งแต่ผ่าตัดมาแล้วก็พอ ตอนนี้คือวิ่งเร็วมาก แน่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  พี่ขามจะไม่ทนนะขามมาเดี๋ยวไปกวนมาแล้วแน่กวนเขาอีกแล้วให้เขาพาวิ่งเล่นนะสิ ขามก็ว้าย พี่ขามก็รำคาญนะแม่พี่รำคาญอ่ะแม่เอาน้องไปไกลหน่อย ดิ เล่นตะกร้อแหละเออหนูก็เล่นตะกร้อไปนี่แม่เอาตะกร้อให้เล่น มาเนี่ย เล่นตะกร้อตุ้มเล่นตะกร้อตุ้มเล่นตะกร้อก็ได้แม่ อ่ะ ต้องมองมองมองเข้าไปทางไหนเอาตุ้มนั่งก่อน ตุ้มจะไปเอาตะกร้อตุ้มจะมุดก็ไปเอาตะกร้อในนั้น เออเล่นอย่างนั้นเออ เออเล่นกับตะกร้อก็ได้ ขามเขา หล่อไหมคะ หล่อไหมคะ ไอ้อ้วนโผล่ขึ้นมา อยากหล่อแล้วเราอ่ะ เราไม่ได้เลยลุคเนี้ยเราอ้วนตุ๊ตา เออ ไม่ถามหาคนหล่อแล้วนี่คนหล่ออยู่นี่ อันนี้ตุ๊ตา ตุ๊ตา นะตุ๊ตาหาแม่ก่อน เล่นตะกร้อ ได้แล้วแม่พี่ได้แล้วพี่ได้แล้วเอาไปแล้วนะแม่เอาไปแล้วนะ เอาไปแล้วเอาไปแล้ว พี่ขาไม่เล่นด้วยเล่นตะกร้อแทนก็ได้ เตะตะกร้อแทนก็ได้ นี่นะคะ พลอยขาดูน้องก่อน พลอยขาเฝ้าน้องก่อนแม่น้องเล่นอะไรอะนะมันเล่นพี่อยู่เรื่อยเลยตูมเนี่ย ตูมอะ ตูมชอบมาเล่นพี่อยู่เรื่อยเลยอะ พี่วันนี้พี่ไม่เล่นพี่เหนื่อยพี่ไม่อยากเล่น ตูมเข้าใจไหมอารมณ์ไม่อยากเล่นอะตูม ตูมอย่ามายุ่งตูมอย่ามาซูซี่สิ <laughs> ปะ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  โดดขึ้นเตียงละอย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งนะตูมนะ นอนบนยุ่ง นะตูมอะไรอะเราอะตูม <laughs> ตูม นั่งลง นั่งลงก่อน อืมตัวร้ายตูมนั่งลงก่อน นี่แม่ไปทำงานนะวันเนี้ยเข้าใจไหม อยู่กันดีๆนะกับยายนะพี่เมฆพี่มาก็ไปโรงเรียนแล้ว โอเคแม่โอเคโอเคครับทุกคนพี่จะเป็นเด็กดีนะครับ พี่จะดูแลน้อง <laughs> แล้วน้องจะกวนตีนพี่ก็ตาม เนี่ยกวนทีไรพี่ชอบกระโดดขึ้นไปอยู่ที่สูงแล้วนอน เดี๋ยวน้องก็ไปเองอะแม่ดูดิน้องไป น้องไปหาที่เล่นนี่น้องไปหาที่เล่นละ เตะตะกร้ออยู่ไม่ใช่อันนี้ไปเอาขวดน้ำเลยมากัดเนี่ย มาอีกแล้วมากวนเขาอีกแล้วเราตลอดเลย พี่ขามไปเล่นกันเถอะ บ๊ายบายครับทุกคน